ฮัลโหลทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH นะครับผมอยู่ในเกม Zone four Thailand เช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมีอัปเดตใหม่มานะครับไม่ใช่ patch นะเออ patch ผมยังไม่รีวิวไปเลย patch มาเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ผมจะมาสอนโหลดตัวเกมตัวใหม่นะครับผมที่แบบทางทีมงานนะครับเขาแก้มาแล้วนะครับทีมงานของ Zone four Thailand นะครับแก้มาแล้วนะครับไม่มีหลุดไม่มีเด้งเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูกันผมว่ามันโหลดยังไงนะครับผมแต่ไฟล์ host เนี่ยเดี๋ยวอธิบายทุกอย่างไปพร้อมๆกันนะครับไปตามขบวนการนะครับผมทุกคนเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมเข้ามาที่ Google ก่อนเลยนะครับนี่เลยนะครับผมทุกคนก็คือลิงก์ตัวนี้นะครับผม zone four m two dot r ar นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะครับมันเป็นปัญหาที่มีหลายคนมากนะครับทักเข้ามาทักเข้ามาถามผมเนาะในเนี่ยแชทส่วนตัวเนี่ยแล้วก็มีคอมเมนต์ถามที่ใต้คลิปบางคลิปด้วยนะครับว่าไออาการหลุดเด้งเวลาลงลงดันหรือย้ายเซิร์ฟเนี่ยมันแก้ยังไงนะครับซึ่งผมก็ให้คำตอบไม่ได้เพราะว่าผมก็หลุดเหมือนกันผมก็เด้งเหมือนกันเวลาย้ายเซิร์ฟหรือเวลาลงดันนะครับผมมันเด้งเหมือนกันนะครับผมก็ให้คำตอบไม่ได้นะแต่คลิปนี้มาถึงครับผมก็คือทางทีมงานเขาเหมือนจะแก้แก้เซิร์ฟมาใหม่แล้วนะครับผมแบบให้ตัวโหลดมาใหม่นะครับอันนี้คือเข้าได้หลายจอไม่มีหลุดเลยนะครับไม่มีหลุดเลยขุดสบายขุดทั้งวันยังได้ สามสี่ วันก็ได้ครับสำหรับไฟล์ host นะครับไม่มีนะครับผมไฟล์ host ก็คือใช้ไฟล์เดิมนะครับอันนี้สำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะคนที่เล่นอยู่แล้วนะเดี๋ยวถ้าใครจะโหลดใหม่เลยก็โหลดตัวนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ไฟล์ host เนี่ยผมจะแปะไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับไฟล์ host แต่คงไม่ต้องสอนหรอกนะไฟล์ host ว่ามันทับยังไงอ่ะเดี๋ยวผมไปทีละขั้นตอนแล้วกันอันดับแรกครับผมเราเราดาวน์โหลดมาก่อนเลยมีขนาด หนึ่งจุดสาม กิกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จก่อนนะครับทุกคนเออผมลืมไอ้นี่ไปลืมบอกเราต้องลบไฟล์เกมอันเดิมออกก่อนนะอ่ะอันดับแรกนะครับเราต้องลบไฟล์เกมมันเก่าออกนะครับผมก็คืออันนี้เนาะ Zone four เอ็ม ทู เนี่ยอันเก่าที่เราติดตั้งไปนะครับเออแล้วก็อันนี้ด้วยถ้าใครหาไม่เจอนะผมว่าติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับแนะนำให้กดไปที่ไอคอนหน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับคลิกขวาครับผมพอนี้ขึ้นมาเสร็จนะครับกดไปที่ Open File Location นะครับแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราตรงนี้เลยนะครับเราก็กดตัวลบไปหนึ่งครั้งก็ได้ครับนี่ครับกดไปมันก็จะมาเจอหน้าเป็นไฟล์แบบนี้เนาะแล้วก็กดลบไปเลยกดลบไปเลยเพราะว่าเราถ้าเราไปหาใน Control Panel เนี่ยมันไม่สามารถหาเจอนะมันหาไม่เจอนะทุกคนซึ่งไม่รู้ว่าคอมคนอื่นเนี่ยเป็นหรือเปล่าแต่ของผมเป็นนะคือใน Control Panel เนี่ยถ้าเป็นโปรแกรมที่ลงใช่ไหมเราต้องมาลบในนี้ก่อนมันถึงจะหายไปแบบหายไปจริงๆเลยนะแต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับเห็นไหมไม่มี Zone four เลยมีแต่โปรแกรมอื่นๆที่ผมลงไปนะครับเราต้องเข้ามาลบที่ไฟล์มันเลยนะครับกดลบไปเลยครับกด delete ไปเลยครับทุกคนโอเคลบเสร็จแล้วนะครับผมพอเราลบเสร็จนะครับ Zone four ในหน้าเดสก์ท็อปเนี่ยให้เรากดลบไปด้วยนะถ้ามันไม่หายไปนะให้เรากด delete ออกไปเลยมาที่ Zone four เอ็ม ทู ตัวนี้นะครับเหมือนเดิมครับผมคลิกขวาครับเอ่อถ้าใครแตกไฟล์ด้วยโปรแกรมอะไรก็กดที่โปรแกรมนั้นเนาะเพราะว่าผมใช้ เซเว่น zip นะครับเนี่ย เจ็ด zip เนี่ยก็ extract here ก็คือแยกไฟล์ลงที่นี่เลยนะครับ หรือภาษาไทยน่าจะอ่านว่าแยกไฟล์ลงที่นี่นะผมจำไม่ผิดนะครับ รอแยกไฟล์ให้เสร็จ โอเคครับทุกคน พอแยกไฟล์เสร็จนะครับผม พอแตกไฟล์เสร็จนะครับ มันจะได้โฟลเดอร์นี้มา แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือคำแนะนำเนาะ เนี่ยเขาบอกให้เข้าเข้าเกมผ่านไฟล์ชื่อ Zone โฟร์ mod นะครับ น่าจะใช่นะ น่าจะอ่านถูกนะ ก็เลื่อนมาหาดู นี่ครับ ตัวใหม่นี้นะครับ Zone โฟร์ mod นะครับ ถ้าเราขี้เกียจเข้ามาในไฟล์แบบนี้เรากดไปเลย คลิกขวา send to desktop ผมมันก็จะโผล่ไป desktop นะ โผล่มาหน้า desktop ตัวนี้เลยนะครับ อ่า Zone โฟร์ mod นะครับ แค่นี้เลยเข้าได้เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่โหลดใหม่ดาวน์โหลดใหม่เลยนะครับ ยังไม่ลงไฟล์ host นะครับผม ไฟล์ host คือไฟล์ไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ก็คือเป็นดาวน์โหลดอันนี้นะครับ ไฟล์นี้นะครับ ไฟล์ host นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปทั้งสองไฟล์เลยนะครับ ทั้งสองลิงก์ดาวน์โหลดเลยนะทุกคน พอโหลดไฟล์ host เสร็จนะครับผม อ่า ไฟล์ host จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันจะอยู่หน้าดาวน์โหลดนี่แหละนะครับ กดเข้ามาหน้าดาวน์โหลดนะครับ แล้วกด ถ้าเรายังไม่อยากย้ายไปเลยอะเรากด copy ไปก็ได้ครับผม แล้วก็เข้ามาที่ this พี ซี ครับผม Drive C Windows ครับ System สามสิบสอง ครับ แล้วก็ Driver ครับทุกคน Driver ครับ อี ที ซี ครับผม อ่ะ ถ้าเร็วไปเดี๋ยวย้อนกลับมาแล้วกัน อันดับแรกเข้ามาที่ Drive C Windows นะครับ หาคำว่า System สามสิบสอง นะครับ นี่นะครับผม System สามสิบสอง กดเข้ามาครับ แล้วก็หาคำว่า Driver ครับผม ตัวนี้นะครับผม กดเข้ามา กดเข้ามาที่ อี ที ซี ครับผม อันที่สามนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาครับ หรือ Ctrl V ลงได้เลยนะครับ ก็คือ pause นะครับ ก็คือแล้วก็กดตัวถูกนี้นะครับผม แต่ผมทับไปแล้วนะ ไม่อยากทับเพิ่ม เดี๋ยวมันมีปัญหาครับ อ่ะ แล้วก็กดตัวถูกไปนะครับผม คืออันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเข้าเกมดูนะครับผม เขาบอกว่าถ้าคอมแรงเนี่ย จะสามารถเปิดได้หลายจอนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูคุณสมบัติของคอมตัวเองก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันแรงแค่ไหน อันนี้ผมใช้เป็นโน้ตบุ๊กนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะแรงขนาดไหน <laughs> แต่ไม่แรงหรอกนะครับ ถ้าคอมใครแรงเนี่ย เปิดได้เกิน เกินสามจอแน่นอนอ่ะ ห้าจอขึ้นไปอ่ะ ถ้าคอมแรงจริงๆนะ อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กนะทุกคน ก็ Intel Core ไอ สาม นะทุกคน แรมหกกิกนะครับ ประมาณนี้ หกสิบสี่ บิต Windows สิบ Pro นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่แรงนะ Core ไอ สาม แบบรุ่นเก่าเลยนะทุกคน อ่ะ โอเค พอดูเสร็จ perfect แล้ว ลองกดเข้าเกมดู อันดับแรกแบบเปิดครั้งแรกก็แนะนำให้กดคลิกขวาแล้วก็ Run as administrator นะครับผม กด yes ไป โหลดมาครั้งแรกนะครับผมก็จะเป็นหน้าจอเล็กๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปปรับเอานะครับ นี่ครับผมเข้าได้สบายครับผม เดี๋ยวลองเข้าเกมไปดูนะครับ เดี๋ยวลองลองเข้าหลายๆจอนะ กดผิดอ่ะเดี๋ยวลองเข้าเกมไปดูนี่ครับผมมาแล้วทุกคนไม่น่าจะหลุดแล้วนะเดี๋ยวลองย้ายเทาดูเฮ้ยเดี๋ยวเราน่าจะปรับอะไรนิดนึงอ่ะปรับ low หน่อยแล้วกันเพราะว่าคอมผมมันไม่แรงนะครับอ่าโอเค แค่นี้ปรับจอก็ได้ครับ perfect เรียบร้อยครับผมทุกคนน่าจะไม่ lag แล้วนะ คลิปอัดคลิปเนี่ยไม่รู้ว่า lag หรือเปล่านะเพราะว่าคอมคอมผมอ่ะมันไม่ค่อยแรงนะทุกคนไม่แรงเลยแหละนะครับเดี๋ยวลองย้ายเทาดูกัน โอเคย้ายเท้าก็ไม่หลุดนะทุกคนสบายครับเดี๋ยวเรามาลองเข้าอีกสักจอหนึ่งแล้วกันลองเข้าอีกแบบมันเข้าได้กี่จอปกติเข้าได้ ประมาณ สองสาม จอนะทุกคน เดี๋ยวลองดูว่ามันคอมผมเนี่ย เมื่อก่อนนะเข้าได้ประมาณสองจอสามจอเนี่ยเข้าได้บางครั้งนะถ้ามีจอหนึ่งหลุดนะก็คือเข้าอีกไม่ได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวมาลองดูว่ามันเข้าได้กี่จอนะ นี่แหละมีมีคนถามเข้ามาว่าใช้โปรแกรมอะไรเข้าเข้าได้หลายจอนะครับ เข้าเลยคลิกเข้าเลยนะครับ ไม่ต้องโหลดโปรแกรมโปรแกรมครับผมมาสองสามจอแล้วตอนนี้นะ ปั๊บจอที่สี่ก็มาครับผมทุกคนถ้าคอมใครแรงเนี่ยนะครับเปิดเล่นสบายเลยนะ อ่าสี่จอแล้วนะทุกคนลองจอที่ห้าดูครับ จอที่ห้ายังได้ครับทุกคนเฮ้ย ถ้าเป็นคอมแรงสักสิบหกกิกอะไรเงี้ยก็ถือว่าได้แล้วนะทุกคนคอมสิบหกกิกเนี่ย นะครับผม คอ ไอ เจ็ด ก็พอแล้วคอ ไอ เจ็ด คอ ไอ เก้า อะไรเงี้ย ใหม่ๆไปเลยนะคอมแรงจริงๆอ่ะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยมันเข้าได้เยอะอยู่นะทุกคน กี่จอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกจอเลยนะหกจอเลยเด้อทุกคนแต่ของผมเหมือนจะแหลกแล้วนะตอนนี้เนี่ยมันจะหน่วงแล้วแหลกเลยนะครับจอนะครับผมแหลกเลยอ่ะนี่ไงมาแล้ว ไงมาแล้วหกจอเจ็ดจอยังได้อะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับการโหลดวิธีโหลดเนาะแล้วก็วิธีทับไฟล์ host แล้วก็ตัวเกมตัวใหม่นะที่แบบเข้าเกมได้แบบยืนได้ทั้งวันไม่มีหลุดออกจากเซิร์ฟเลยนะคือมึงเปิดคอมไว้แค่ไหนนานแค่ไหนก็ได้อะไม่มีหลุดอะไม่ต้องห่วงว่ามึงนั่งขายของแล้วแม่งจะหลุดเปิดเบ็ดเปิดที่ขุดไว้ตั้งหลายชั่วโมงยืนขุดแต่แม่งหลุดอะไรไม่ต้องห่วงเลยครับทีนี้คือสบายเลยครับสบายเลยสบายบือเลยสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมถ้าผมตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะผมก็ถ้าใครชอบใจนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อการชมคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องเช่นเคยครับผมลาท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว